เต็ดนะครับจะต้องทุ่มเงินก้อนโต แต่ในรายงานฉบับนี้นะครับไม่ได้เขียนว่าแมนยูจะต้องจ่ายเงินลูก้าซูซิชเท่าไหร่ รายงานจากโตโดฟุเจตเนี่ยนะครับเขาเขียนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะต้องใช้เงินก้อนโต แต่การที่แมนยูนะครับส่งแมวมองมาดูฟอร์มการเล่นของซูซิชนั้น ได้รับคำตอบอะไร นี่ตรงเนี้ยที่ผมจะนำเสนอเนี่ย แมวมองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้มาดูฟอร์มของซูซิชแล้ว เห็นว่าทักษะวิสัยทัศน์ความนิ่งของซูซิชเหนืออายุของเขา ซูซิชเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในยุคของรูเบน อาโมริมแน่ๆ พลังงานความแข็งแกร่ง ความนิ่ง คริสเตียน เอริกเซน คาเซมิโร่กำลังจะย้ายออกจากทีมไป แผนการปรับปรุงแดนกลางของแมนยูมีอยู่แล้ว ซูซิชกลายเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่รูเบน อาโมริมนะครับ อาจจะต้องการเด็กคนนี้แน่ๆ คือผมจะบอกว่ามันเป็นหน้าที่ของ